ต่อไปเป็นการคำนวณในเรื่องกฎของก๊าซอุดมคตินะคะ กฎของก๊าซอุดมคติมีสูตรว่ายังไงคะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ไม่ว่าจะเป็นความดัน ปริมาตร อุณหภูมิ จำนวนโมลของก๊าซไม่คงที่นะคะะมาดูตัวอย่างการคำนวณข้อแรกข้อที่หนึ่ง บรรจุก๊าซออกซิเจน ศูนย์จุดแปดแปดห้า กิโลกรัม ไว้ในถังเหล็กกล้าซึ่งมีปริมาตรเท่ากับเท่านี้ลิตร จงคำนวณความดันของก๊าซในถังนี้ที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ไม่ยากค่ะข้อนี้ ใช้สูตรเลยค่ะ จาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ความดันอ่ะเพราะฉะนั้นครูจะย้ายทุกตัวออกจาก P นะคะ เพื่อหาความดันนะคะะจากสูตรนี้นะคะ ก็จะมาเป็น P เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ส่วน ส่วนอะไรคะ ส่วน V นี่ เพราะฉะนั้นความดันก็คือตัวนี้ที่โจทย์อยากให้เราหานะคะ แทนค่าเลยค่ะ N N คือจำนวนโมลของก๊าซ ก๊าซอะไร ก๊าซออกซิเจน โจทย์ให้โมลมาตรงๆไหม ไม่ให้ ให้มาเป็นมวลค่ะ แล้วก็ยังให้มาให้มวลในหน่วยของกิโลกรัม หน่วยกิโลกรัมเราก็จะไม่ใช้ เราจะต้องใช้หน่วยเป็นกรัมนะคะอ่ะเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะคะ จากกิโลกรัมเปลี่ยนหน่วยเป็นกรัมทำยังไง ก็แค่เทียบนะคะ มันจะได้ถูกชัวร์ๆนะคะอ่ะเราอยากรู้กรัม อยากรู้ M นะคะ เพราะฉะนั้นเอากรัมไว้ที่หลัง พูดกิโลกรัมก่อน ก็จะได้ว่า หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ถูกไหม งั้นถ้าเท่ากับเท่านี้กิโลกรัม ศูนย์จุดแปดแปดห้า กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน ส่วน หนึ่ง คูณ ศูนย์จุดแปดแปดห้า หน่วยเป็นกรัม ก็คือเอาพันไปคูณ พันไปคูณ เท่ากับ แปดแปดห้า กรัม ได้แล้วนะคะ จากกรัมเปลี่ยนเป็นโมลค่ะ โมลเท่ากับมวล แปดแปดห้า ส่วนมวลโมเลกุลของก๊าซออกซิเจน โอ สอง มวลโมเลกุลเท่าไหร่คะ สามสิบสอง เพราะฉะนั้น เราก็จะได้โมลเท่ากับ แปดแปดห้า หาร สามสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดหกหก โมล ได้แล้ว ยี่สิบเจ็ดจุดหก โมล สองเจ็ดจุดหกหก N เท่ากับเท่านี้โมล R คือค่าคงที่ของก๊าซ จำยัง ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง ที่อุณหภูมิในหน่วยเคลวิน สองเจ็ดสาม บวก ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น สองเก้าสี่ ส่วนปริมาตรหน่วยเป็นลิตรคือ สี่สามแปด ลิตร จัดการออกมา ยี่สิบเจ็ดจุด หกหก คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ สองเก้าสี่ เท่ากับเท่านี้หาร สี่สามแปด เท่ากับ หนึ่งจุดห้าสอง ได้ความดันแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นความดัน ความดันของก๊าซออกซิเจนในถังที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสก็เท่ากับเท่านี้ เอ ที เอ็ม อ่ะ เอ ที เอ็ม หรือ บรรยากาศ ใช้คำว่า เอ ที เอ็ม ก็ได้ บรรยากาศก็ได้